สำหรับไม้ชนิดนี้นะคะเพื่อนๆมันจะเป็นไม้ที่มี ผลสุกสีแดงจัด นะคะ แดงจัดแดงแบบเลือดนกอะ่ะ แล้วก็ใน ผลของมันเด็ดออกมาดู แล้วลองบี้นะคะบี้เลยปื๊บ เป็นเนื้อเนื้อในคล้ายๆกับผลของ มะเดื่อ นะคะแต่มันจะเป็นไม้ยืนต้น ทรงต้นขนาดเล็กจิ๋วค่ะเพื่อน เนี่ยคือต้นโตสุดของมันเนี่ยโตสุดเท่านี้ค่ะเนี่ย ตามลำต้นของมัน ซูมเข้าไปชัดๆ <coughs> กล้องไม่ค่อยชัดจะมีขนนะคะเพื่อน เพื่อนๆสังเกตดูเนี่ยตามลำต้นตัวเนี้ย จะมีขน หลังใบ ก็จะมีขน นะคะ เวลาที่เราเอามือจับใบของมัน จะมีขนเต็มทั้งหน้าใบหลังใบเป็นขนแบบเนื้อขนกำมะหยี่ ผลของมันตอนที่ ดิบ จะออกผลที่เป็นสีเขียว เขียวลักษณะอย่างนี้สุกสีแดง ไม้พุ่มขนาดเล็ก ดูต้นนั้นอันนี้แดดมันส่องหน่อยนะอ่ะดูต้นนั้นผลสีแดงเก็บเลยนะคะ นี่เก็บมาเลย นะคะนี่คือเรือนยอดใบของเขา เอามาให้เพื่อนๆดูลักษณะของมัน ตามนี้ นะคะสั้นๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเพจเมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทยใน เฟซบุ๊ก กดเข้าไปติดตามอ้อเพิ่มเติมได้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ